นี่ไงความเร็วเลย โยมเอามาปูให้นะ พระชาติชั่วนะ ไม่ปู ปูไม่ครบนะ พระชาติชั่ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โลมาจโลกาธิปติตังวจีอารังสรีติวรายาจาสะ อติตาตตาพระตตาธิกาเอเตสุสมานุกัมปิมังสาจา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กราบนอบน้อมองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ากราบนอบน้อมพระธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้า กราบนอบน้อมพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ เจริญพรญาติโยมครับธรรมลงครับ วันนี้จะ มาเทศนาเรื่อง การล้างห้องน้ำวัดหลายคนมองว่า ทำแล้วได้อะไร ทำทำไม จึงอยู่ที่ห้องน้ำเป็นสิ่งที่หลายคนไม่ค่อยสนใจ เรามักจะทำบุญเสริมดวงด้วยวิธีอื่นๆที่สบายกว่านี้ไม่ต้องมาลงแรงให้เหนื่อย และยิ่งเป็นสิ่งที่สาธารณะแบบนี้ด้วยแล้ว ยิ่งทำให้เรามองข้าม ยิ่งทำให้เรามองข้ามหรือไม่คิดว่าจะต้องทำไปด้วยซ้ำแต่นั้นคือสิ่งที่จะช่วย ให้คุณมีสติมากขึ้น เพราะวัด เมื่อเราได้ย่างก้าวเข้ามาภายในวัด ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะมาจากไหน ยากดีมีจนก็กราบไหว้ เคารพต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ สิ่งที่เราจะได้จากการล้างห้องน้ำวัดคือ เสมือนเป็นการเตือนสติเรา ในขณะที่เราขัด ที่เราถูพื้นนะห้องน้ำอยู่นั้น เราก็จะได้ตระหนัก ว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นการ กระทำเพื่อส่วนรวมทำให้แก่พระสงฆ์ ไม่ว่าเราจะมาจากไหน เราต้องไม่รู้ว่า เราเป็นใคร มีหน้าที่อะไรและจะต้องทำอะไร ได้ใช้เวลาทบทวนสิ่งต่างๆที่ผ่านมา คิดถึงปัญหาที่เกิดในชีวิต พอเรามีสติ ก็จะค้นพบทางออก ทาง ก็จะค้นพบทางออกของปัญหาในไม่ช้า ทุกอย่างก็จะคลี่คลายลง ในขณะที่เราขัดที่เราถูพื้นล้างห้องน้ำอยู่นั้น เราก็จะได้ตระหนักว่า สิ่งที่เราทำนั้นเป็นการกระทำเพื่อส่วนรวม ทำให้แก่พระสงฆ์ กุศลผลบุญก็ย่อมเกิดขึ้น ภายในจิตใจของเรา ด้วยอานิสงส์ของการล้างห้องน้ำวัด จะช่วยให้จิตใจ ของคุณผ่องใส มีความปิติปลาบปลื้มสติปัญญาจะค่อยค่อยแจ่มใสขึ้นไป จิตใจที่เคยขุ่นมัวมัวหมองจะดีขึ้น รวมไปถึงปัญหา ในการงานที่เคยย่ำแย่ก็จะสว่างและมีความสดชื่นขึ้น มีความสุขในการทำงานมากขึ้นนั่นเอง เอวังวัตการรัชนีนา